ผมพูดถึงตอนแรกว่าเฮ้ยผมนึกถึงย้อนถึงปี 45 รู้สึกว่าจะเป็นรัฐบาลของทักษิณชินวัตร รัฐบาลของพรรคทักษิณชินวัตรครับปี 45 มีนโยบายหนึ่งที่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคครับพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแม่งก็เกิดจากพรรคประชาธิปัตย์แม่งไปโจมตีนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคว่าไม่เอาไม่เห็นด้วยจะเป็นการสร้างภาระให้กับโรงพยาบาลจะเป็นการสร้างหนี้ต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างแม่งโจมตีกันหมด ไอ้เหี้ยเหมือนยุคนี้เลย คือตอนนั้นไอ้คนที่เชียร์พรรคประชาธิปัตย์แม่งก็โอ้โหใส่แหลกเลยรัฐบาล30 บาทรักษาทุกโรคนโยบายนี้แม่งใช้ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้จริงไม่เอา ไอ้สัตว์ตอนนั้นโจมตีกันที่หายเลยโดยพรรคประชาธิปัตย์ เหมือนกันเลยครับพี่น้องผมเลยย้อนผมไม่ได้ย้อนดิผมกลับมามองตรงนี้ปี66ไอ้สัตว์นโยบาย 10,000 ดิจิตอล นโยบาย 10,000 ดิจิตอลที่มันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยที่ อดีตนะครับเคยทำได้ในรัฐสมัยในสมัยนั้นนั่นก็คือหมายถึงว่าโครงการอะไรต่างๆที่เป็นประชานิยมแล้วเขาทำได้แล้วบุคลากรที่อยู่ในรัฐบาลชุดนี้เขาก็มาอยู่ในร่วมรัฐบาลชุดนี้ แล้วทำไมถึงมองว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ พอทีนี้พอมาถึงเรื่องของ 10,000 ดิจิตอลพรรคที่ไม่เห็นด้วยและโจมตีมาตลอดก็คือพรรคก้าวไกลอีกแล้ว ไอสัตว์คือประชาธิปัตย์กับก้าวไกลนี่แม่งสาบเศษเฟส1เฟส2จริงๆนะอันนี้พูดตรงนะ ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ ผมมีความรู้สึกมึงเหมือนเป็นพรรคพี่พรรคน้องกันนะไอ้เหี้ย มึงเหมือนเป็นพรรคพี่พรรคน้องเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องไอ้เหี้ยมึงขวางหมดเลย ไอ้10,000ดิจิตอลไอ้ก้าวไกลนี่แม่งก็บอกไอ้ทำไม่ได้ไม่ถูกไปหาเงินมาจากไหนประเทศจะเจ๊งประเทศจะชิบหายอย่างงู้นอย่างงี้มึงรอก่อน ผมบอกไงแม่งพอเปรียบเทียบไปมาไอ้สัตว์แม่งเหมือนตอนเนี้ยรัฐบาลนี้แม่งเหมือนทักษิณร่างสองอะ ไอ้รัฐบาลชุดเนี้ยเหมือนทักษิณร่างสอง เข้าใจป่ะ เหมือนทักษิณในอดีตที่โดนไล่ล่าที่โดนสรรพนามโดนด่ามาตลอดแล้วย้ายร่างมาอยู่ในร่างของเศรษฐาทวีสินแต่เผอิญแม่งเป็นร่างทองอะเศรษฐาทวีสินแม่งเป็นร่างทองของทักษิณอะแม่งเก่งอะ แม่งก็เลยอิจฉาใหญ่ เพราะร่างนี้เป็นร่างทองไอ้สัตว์นี่พูดอย่างนี้นี่พูดเปรียบเทียบให้ฟังไม่ใช่อะไรหรอกคือแม่งพยายามโจมตีโครงการนโยบายอันนี้ตลอดอะนโยบายไอ้หมื่นดิจิตอลเนี่ยมันมีเป็นกระแสมาอยู่แล้วนะไอ้คนที่แม่งแบบไม่ชอบพรรคเพื่อไทยไอ้คนที่เกลียดพรรคเพื่อไทยก็ไอ้สลิมเขาเรียกว่าสลิมด้อมส้มขี้เปียกที่แม่งไปฝังรากลึกอยู่ในพรรคก้าวไกล มันก็ออกมาโจมตีไอ้สลิมไอ้พวกเนี้ย ไอ้ส้มหางเหลืองเนี่ยไอ้ส้มหางเหลืองเนี่ยเอาผมเรียกส้มหางเหลืองดีกว่านะไอ้ส้มหางเหลืองเนี่ยไอ้พวกเฮียเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยที่แม่ง ทำลายพรรคการเมืองอย่างก้าวไกล นี่พูดตรงๆไอ้พวกนี้ออกคอยมาแซะคอยมาแถคอยมานู่นนี่นั่น ไอ้พวกนี้เกลียดเพื่อไทย มันเกลียดเพื่อไทยครับเพราะมันมาจากฝั่งฟากของกปปส.
ตามแบบฉบับของรองหัวหน้าแล้วก็อะไรหัวหน้าพรรคมันอะ หัวหน้าพรรคเดิมมันอะแล้วก็ไอ้รองประธานก็เป็นกปสเก่ามันก็เป็นสลิมหางเหลืองโพไอ้พวกนี้สลิมหางเหลืองโพหมดอะโพออกมาหมดเลยนะแต่อย่างยายเตี้ยก็เป็นแดงแดกส้ม เตี้ยเนี่ยยายเตี้ยเนี่ยเตี้ยรัดอะไรเนี่ยก็เป็นแดงแดกส้มนี่ก็ออกมาเพ่นพ่านออกมาไอ้เหี้ยวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตชาวบ้านละ แต่ก่อนตัวเองทำได้ไง อย่างอมรัตน์นะอมรัตน์หรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้รัตน์เนี่ยอีเตี้ยเนี่ย เขาอะไรนะเขาเป็นแดงแดกส้ม พอเสร็จปุ๊บแดกส้มมากพอแดกส้มมากก็พล่ามไงพล่ามเสร็จปุ๊บก็ไปไล่โจมตีคนนั้นสสจากพรรคเพื่อไทยคนนี้ไล่โจมตีรัฐบาลไปโพสต์ด่าคนนั้นคนนี้เหน็บแนมคนนี้ด่านายกเศรษฐาเป็นนายกเศรษฐุยแต่พอตัวเองโดนมั่งไอ้เหี้ยดิ้นแทบเป็นแทบตายตอนนี้ไปอะไรเปล่าไปนี่ไปเปิดวอสงครามกับไอ้ใครอะพี่อะไรนะพี่อะไรมันบอกว่าพี่แขกชื่อพี่แขกอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วนี่ผมก็ดูตามข่าวนะเห็นไปเปิดวอไปเปิดชื่อเขาอายุเท่านู้นอยู่หมู่บ้านนี้ทำงานที่นี่ไอ้เหี้ยนี่เป็นการทำงานที่เป็นสันดานจริงๆนะ อันนี้ผมพูดจริงนะสันดานอีเตี้ยเนี่ยสันดานจริงๆนะ ผมนี่บอกไงก้าวไกลนี่แม่งสสแต่ละตัวแม่งสันดานทั้งนั้นเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรสันดานมันแบบไหนไม่รู้สันดานเหี้ยหรือสันดานอะไรผมไม่รู้ แต่ก็ให้พี่น้องประชาชนดูเอาแล้วกันว่าสสในพรรคก้าวไกลแม่งแต่ละตัวสันดานแม่งเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย ไม่มีประโยชน์ประยาเหี้ยอะไรเลยพูดง่ายๆแม่งอิจฉาแม่งอิจฉา อิจฉาเข้าไปทั่วตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาล โทษแต่คนอื่นไม่เคยมองดูตัวเองว่าตัวเองเป็นแบบไหนอะไรไงทำไมกูเป็นรัฐบาลไม่ได้ทำไมเพื่อไทยถึงไม่จับมือกับกูวะโทษแม่งหมดโทษทุกสิ่งที่อยู่รอบข้าง โทษทุกอย่างที่แม่งไม่ถูกใจพวกมัน มันโทษทุกอย่างแต่มันไม่เคยโทษตัวเองไอ้พวกเฮียเนี่ย นะไอ้พรรคนี้ด้วยพรรคนี้ด้วยมันก็ไม่เคยโทษตัวเอง ไอ้สัตว์ไม่เคยโทษตัวเองไม่มีอะไรที่ต้องโทษตัวเองกฎหมายผิดมันถูกหมด สังเกตดูดีดิ ไอ้สสพรรคเนี่ยกฎหมายผิดแม่งตัวแม่งถูกหมดนะเว้ย เฮ้ยนี่กูเรื่องจริงไอ้สัตว์รับกันให้ได้หน่อยไอ้เหี้ยนี่ก็พูดเรื่องจริง กฎหมายผิดแต่พวกมันทำอะไรถูกหมด คนอื่นไม่เป็นประชาธิปไตยพวกมันเป็นประชาธิปไตยหมด ไอ้สัตว์มึงคิดดูดิ คนอื่นเป็นประชาชน14ล้านเสียงของมันคือประชาชนแต่คนอื่นไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย ก็คิดเอาเลย แล้วอย่างนี้พรรคการเมืองอย่างมึงจะไปเป็นรัฐบาลเหรอฝันไม่เถอะ ฝันได้เลย กูเล่นแม่งทุกวันนะกูด่ามันทุกวันพวกด้อมส้ม ไอ้ด้อมส้มหางเหลืองไอ้เหี้ยส้มออร์แกนิกกูไม่ด่านะ ส้มออร์แกนิกกูไม่ด่าส้มออร์แกนิกที่แยกแยะเป็นที่มีอุดมการณ์กูไม่ด่านะแต่กูจะด่าส้มหางเหลือง และไอ้ส้มหางแดงด้วย <laughs> ไอ้สัตว์กูจะด่าไอ้พวกเหี้ยนี่ด้วยไอ้ส้มหางเหลืองไอ้ส้มหางแดงกูมีคำใหม่ละส้มหางเหลืองกับส้มหางแดงไอ้สัตว์เนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยกูด่า ไอ้สัตว์ไอ้พวกแดงแดกส้มเหมือนกันไอ้พวกที่แม่ง <laughs> แต่ก่อนแม่งเชียร์แดงแต่นี้ย้ายไปอยู่ส้มไอ้พวกหาลากเนี่ยกูด่าแม่งหมดกูชนแม่งหมดทุกตัวแล้วไม่สนใจหรอกกูไม่รู้จักพวกมึงไอ้เหี้ยแต่กูด่าอย่างเงี้ยกูด่ารวมๆแม่งหมดแหละไอ้เหี้ย และรัฐบาลชุดนี้กูไอ้รัฐบาลชุดนี้นะกูบอกไว้ให้แม่งโดนอิจฉาจากกลุ่มคนพวกเนี้ยคือพูดง่ายๆพวกมึงมีนโยบาย10 บาทของดีเว้ย พูดง่ายๆให้พี่น้องประชาชนคนไทยฟังง่ายๆอาทิเช่นยกตัวอย่างว่า ทำไมมันถึงไม่ชอบนโยบายของรัฐบาลชุดนี้รู้ป่ะ เพราะมันมีนโยบายของมันมาเหมือนกันแต่มันไม่สามารถมานำเสนอให้พี่น้องได้ได้เสนอแค่ตอนที่มันหาเสียงเท่านั้น นโยบายของมึงอ่ะ10 บาทถูกและดีจริงหรือเปล่าไม่ใช่ พอนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลและรัฐบาลชุดนี้มาทำงานนโยบายของเขา20 บาทถูกและดีของจริงมันเลยอิจฉา มึงขายของไม่เป็นไง และรัฐบาลชุดนี้20 บาทและทำได้ด้วย ถ้าพูดง่ายๆนะนโยบายต่างๆที่ประชาชนก็จะมาซื้อเนี่ยเขาซื้อ20 บาทแล้วมันเป็นของจริงอ่ะ ประชาชนก็ต้องเลือกซื้อของที่มันเป็นของจริงเดี๋ยวเขาจะไปซื้อทำเหี้ยอะไรของปลอม เหี้ย ของที่มันดีจริงๆอ่ะเขาก็ซื้อเลย ไอ้สัตว์เขาเป็นซื้อต้องคุยอะไรสองของปลอม และอีกอย่างหนึ่ง11ร่วมรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำเรื่องที่มันเป็นจริง เขาพยายามทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆในโลกแห่งความจริงไม่ใช่โลกมโนอย่างพวกมึง กูจะบอกไว้ให้ ดังนั้นครับพี่น้องครับผมถึงบอกไงวันนี้เชิญชวนรณรงค์ให้พี่น้องทุกคน ให้พี่น้องที่อยู่ในเนี้ย800 กว่าท่านเนี่ยติดแฮชแท็กในเพจของผมหน่อย หลังจากที่ลงไลฟ์แล้วเนี่ยรบกวนด้วยหรือตอนนี้ก็ได้ให้พี่น้องติดแฮชแท็ก ให้ไอ้พรรคการเมืองนี้มันได้รู้ว่า ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า พวกมึงก็ไม่มีวันตั้งรัฐบาล